สวัสดีค่ะ พบกับรายงานสถานการณ์น้ำประจำวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี และอำนาจเจริญ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จังหวัดอุบลราชธานี มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียส สถานการณ์อ่างเก็บน้ำขนาดกลาง โครงการชลประทานอุบลราชธานี จำนวน สิบสาม อ่าง มีความจุ หนึ่งร้อยสามสิบจุดหนึ่งสองสอง ล้านลูกบาศก์เมตร ปริมาณน้ำในปัจจุบัน หนึ่งร้อยสิบจุดศูนย์ห้าเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสี่จุดห้าแปดศูนย์ ของความจุ ปริมาณน้ำใช้การ เก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้าศูนย์ ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบห้าจุดแปดเก้าศูนย์ ของความจุ มีปริมาณมากกว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เท่ากับ สี่สิบหกจุดแปดหกแปด ล้านลูกบาศก์เมตร ทุกท่านสามารถติดตามสถานการณ์น้ำเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ อาร์ ไอ ดี เจ็ด ดอท คอม หรือ Facebook สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด ค่ะ และอีกหนึ่งช่องทาง หนึ่งสี่หกศูนย์ เรื่องน้ำถามเรา ค่านิยมกรมชลประทาน เก่งงาน เก่งคิด รับผิดชอบงาน ร่วมมือ ร่วมประสาน เชี่ยวชาญงานที่ทำ นำประโยชน์สู่ประชาชน สาวิตรีสมสุขรายงาน
เดี๋ยวก็แล้ง
อยากได้น้ำมากกว่านี้
เดี๋ยวก็ท่วม
มากไปปะเนี่ย
ก็ธรรมชาติมันควบคุมไม่ได้ แต่เรารับมือได้ การชลประทานอัจฉริยะเพื่อความมั่นคงทางอาหาร ปราศจากความหิวโหย การประชุมชลประทานโลกครั้งที่สอง หกถึงสิบสอง พฤศจิกายนนี้ที่จังหวัดเชียงใหม่